วันนี้เราจะไปตรังกัน เดินทางตอนกลางคืน ตอนนี้เรา แวะกินข้าวกันก่อน น่าจะถึงประมาณตีหนึ่ง
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ห่างหายกันไปนาน วันนี้ผมจะไปเที่ยวตรัง การเดินทางครั้งนี้ผมก็ จะใช้เวลากลางคืนครับ เดินทางครั้งนี้เป็นการเปิดประสบการณ์ของผมใหม่มากๆเลยนะครับ เพราะว่า ผมไม่เคยเดินทางตอนกลางคืนเลยครับ เพราะว่าผมค่อนข้างกังวล เรื่องทางที่ผมมองไม่เห็นอะไรเงี้ย ผมเคยเดินทางเส้น 44 แล้วผมมองไม่เห็นข้างหน้าครับ มันอยู่ดีๆมันก็กลายเป็นเขตที่ เขาทำถนน อยู่มาขึ้นมาเฉยๆเลยครับ มันให้ผม กลัว วิตกกังวลไปเลยครับครั้งนั้น พอมีสปอตไลท์นี่ผมก็ กล้าที่จะเดินทางตอนกลางคืน แล้วตอนกลางคืนเนี่ยคือเราเดินทางไม่ร้อนไม่เพลียแดดเลยครับ
ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วโว้ย
สปอตไลท์ที่ผมใช้นะครับก็คือของ Motowolf ครับ เป็น MDL 5006 ครับ ไม่คิดว่า มันจะใช้ได้ดีขนาดนี้ ก็ด้วยราคา ก็ประมาณ 3,000 ได้ครับ ผมออกมาก็ผมก็ลุ้นเอาเลยว่ามันจะรอดหรือไม่รอดครับ สรุปว่ามันเปิดทางได้ดีมาก เนี่ยผมเดินทางตอนกลางคืน มีความสุขมากเลยนะครับ เพราะมันไม่ร้อน และอีกอย่างหนึ่งผมเห็นข้างหน้าตลอด มันเลย ทำให้ผม ไม่กังวลอะไรเท่าไหร่เลยครับ จนบางทีก็รู้สึกว่า มันก็มีความประมาทเหลืออยู่ในนั้นอยู่นะ จริงๆมันก็ไม่ดีเลยครับ
นี่ มาถึงแล้ว คืนละ400กว่าบาท ชื่อว่า To Be Cozy Hotel งั้น ถุงกระเป๋าหลังผม เขามารอรับหน้าบ้านเลยนะ เพราะว่าเราเช็คอินช้า ตอนนี้ประมาณ ตีหนึ่ง 56 นาที เนี่ย ทุกอย่างก็ดีนะ เรา หลายชั้นเลยอะ คือเข้าก็ลำบากออกก็ลำบากอะ แล้วก็ห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะ โอเคไม่แย่ ไว้อาบน้ำเฉยๆ
อยู่ตรังแล้ว ใช่
เมื่อก่อนผมทำงานอยู่
พี่มีร้านอาหารแนะนำไหมอะ
อะไรครับ
ร้านอาหารแนะนำผมไม่รู้เลยจะกินที่ไหนเนี่ย <laughs>
ถนน
เส้นนี้มีเหรอพี่
มีร้านข้างถนนนั้นผมกินจานตอนเที่ยงก็สองอย่างก็40 35 40
เดี๋ยวผมวนหาดูก่อน <laughs> เพิ่งตื่นมาเมื่อคืนพี่
ผม
เจอกัน
ก็ ไม่รู้จะอธิบายยังไงเกี่ยวกับจังหวัดนี้นะครับ เพราะว่า ผมก็มาจังหวัดนี้ครั้งแรกเหมือนกันครับ
แล้วพัก
สำหรับคนที่ดูอยู่ไม่เคยมานี่ก็
เจอกันครับ
ยังไงก็ ต้องหาข้อมูลมาก่อนอยู่แล้วว่าเมืองตรังมีอะไร ของผมก็ของกินแหละครับ
นอนหมดแล้วเนี่ยนอนน้อย
เมืองตรังมี หมูย่างเมืองตรังผมก็
โอ้โห
รู้อยู่แค่นั้นจริงๆ พอมาถึงที่นี่ก็
เห็นเมื่อคืนนี่หว่า
หลายอย่างที่มันไม่เหมือน
เซเว่น
จังหวัดภูเก็ตก็มีครับ จากที่ผมขี่หา ร้านอาหาร
เบอร์สี่ก็เต็มเลย
เพื่อที่จะกินอาหารเช้าของเรากันนะครับ ผมก็
ร้านโกเวงโกเวงโกเวง
ไม่รู้จะ หาที่ไหนแล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆเจอร้านไหนถูกใจก็ จอดกินเลยครับ แล้วก็ ค่อยว่ากันต่อ ที่ที่ผมจะไปนะฮะ
ข้าวหมู
ก็คือ
ข้าวหมูกรอบหมูแดง
เขาแบนะครับ ตามรอยพี่บอลเลยครับ
ข้าวมันไก่
บอลพาเที่ยวนะ
จ่ายตังค์เสร็จแล้วคนละเท่าไหร่นะ คนละ20ทั้งคนทั้งรถเลย จุดรวมพยา
รถเข้ามาได้นิดนึงก็จะเป็น ทะเลนะครับ ที่อยู่แบบ ติดกับถนนเลยนะฮะ พอเราขี่ เหมือนเราขี่เทียบทะเลไปเลยครับ
เต็นท์ครับ
ตรงไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าผมจะแวะถ่ายรูปตรง
อุ้ยกระรอก
ทางข้างหน้านี้ก่อนครับ เพราะว่ารู้สึกมันสวยดี ก็มีภาพมาให้ดูด้วยครับ พอผมถ่ายรูปเสร็จกันครับ ก็ขี่รถมาข้างในเรื่อยๆ
ดูจากสภาพแล้วเราไม่น่าไหว
เสร็จทีนี้ผมก็เห็นว่าจริงๆแล้วเขาแบนะมัน เราไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปได้นะฮะ คือ
โอ้มันเดินไปไกลเลย
มันเป็นเกาะที่เราจะต้องเดินบนกระโป๊ะ เขาเรียกว่ากระโป๊ะใช่ไหม ผมก็ไม่รู้สิ ที่จำได้คือเขาเรียกเงี้ย
ร้อน
คือต้องเดินบนนั้นแหละครับ เดินขึ้นไป แล้วก็มันจะมีสะพานต่อไปเดินเลาะข้างเขา แฟนเลยตัดสินใจไม่เดินขึ้นไปครับ เพราะว่า มันเมื่อเช้าของวันนี้นะ มันมีข่าวแผ่นดินไหวที่กระบี่ครับ
แต่นะ
ผมก็เลย
จะมาพิชิตใหม่เพราะว่าเราต้องมาประมาณเช้าเช้า
ยังคงกลัวๆกันอยู่ กลัวว่ามันจะ
นี่มาถึงยังเดินไม่ได้
แผ่นดินไหว ตอนที่เราขึ้นไปบนนั้นก็กลัวไว้ดีกว่า และตรงนี้ก็คือ ผมก็ไม่รู้สิว่าเขาเรียกว่าหาดเจ้าไหมอ่ะ มันทั้งสวยแล้วก็แปลกตา ที่ภูเก็ตก็ไม่มีแบบนี้ให้เห็น ผมก็เลยรู้สึกว่ามันสวยมาก
อย่าเพิ่งเหยียบเบ็ดนะ เดี๋ยวมันจะเกี่ยวผม
เป็นว่าหาดเจ้าไหมผมขี่ผ่านไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมให้ดูท้ายๆคลิปนะ มันสวยมาก ผมก็ตอนเนี้ยผมก็เดินทางไปที่ เหมืองมรกต ชื่อผมไม่แน่ใจ
เข้าก็ค่อนข้างจะงงนิดนึงนะ ถ้าเกิดมาใครมาแล้วหาไม่เจอผมว่าถามคนข้างทางน่าจะดีกว่าครับ
ไป เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมืองมรกตตรงไหนครับ เข้านี้เลยครับ โอเคขอบคุณครับ
เข้านี้ก็เรียกได้ว่าลุ้นตลอดทางเลยนะว่า เราเข้ามาถูกหรือเปล่า
ใช่ไหมที่เธอ
แต่ว่าผมเห็นรีวิว ในช่อง TikTok เขามาทางนี้ก็เลยมั่นใจว่าเรามาถูกแน่ ผมคิดว่าโช้คเดิมของ NX เนี่ยมันเซตมาให้แบบ ขี่ช้าๆเอาไปลุยเนี่ยโอเค แต่ถ้าทางดำแล้วเจอหลุมเนี่ยอันเนี้ยไม่โอเค ผมว่า
มีอีกเปล่า
ขี่ในที่แบบเนี้ย
นู่นไงมีอีก
ผมแบก ของกระเป๋าสองข้างแต่ไม่ใช่กระเป๋าปี๊บนะ
อ๋อนู่นไง
เป็นกระเป๋าผ้า แล้วก็ข้างหลังเป็นกระเป๋ากันน้ำ ก็ ของก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเอาไว้ที่โรงแรมหมดละถือว่าโช้คมันดีเลยครับ
เดินตามมานะ
เวลามันอยู่ ในพื้นที่ที่มันแบบไม่ได้เป็นทางที่ดีอะแต่มันก็ยังทำความนุ่มออกมาได้ดีนะ นี่โช้คเดิมนะ ผมก็คงจะเข้าข้างมันแหละ เพราะว่าผมซื้อรถคันนี้มาใช้อะผมก็เลยก็ต้องพอใจกับมันแหละ แต่ว่าถ้าเกิดไปแต่งอะไรให้มันมากกว่านี้ ของแต่งมันก็ต้อง เอาประสิทธิภาพออกมาได้ดีกว่านี้อยู่แล้วแหละ
จอดบนนู้นนะ
ก็ผมพอใจในโช้คนี้ แต่ว่าในอนาคตก็คงต้องเปลี่ยนอยู่ดีครับ ที่นี่เขาเรียกว่า
แต่ถ้าโดนแดดน่าจะ
เหมือง มรกต
สีฟ้านะ
ตรังนะครับ ก็ผมเคยไปที่พังงามาละ ที่นี่ก็เหมือนกันครับ เขาทำเหมืองแร่หรือเหมืองหินปูนมาก่อน แล้วเสร็จนี้เขาก็เลิกทำไปแล้วครับ นี่มันก็เลย กลับมาฟื้นฟูธรรมชาติแบบมีน้ำอะไรเข้ามา เวลามันโดนแสงกับมันโดนแร่ธาตุอะไรเงี้ย
สีม่วงหมด
ก็คงจะทำให้น้ำมันเป็นสีเนี้ย ผมก็ไม่รู้หลักการวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะ
ไม่มีอะไรมากมาย
เอาล่ะ ถึงเวลาแล้วก็ตอนนี้ก็ต้องขี่กลับไปที่ที่พักนะ แล้วก็ ผมคิดว่าผมจะขี่รถชมเมืองตอนกลางคืนครับที่จังหวัดตรังเนี่ยผมงงเส้นทางการ
ฟ้าฝนก็ไล่ไปทาง โอ้โห
เดินรถมากเลยครับ มันอาจจะเป็นเพราะผมเป็นนักท่องเที่ยว ด้วยแหละ คนตรังไปภูเก็ตก็อาจจะงงเส้นทางของ บ้านผมก็ได้ แต่ผมค่อนข้างง
เฮ้ยฮ่า
งจริงๆนะ มันทางมัน ซับซ้อนอะ
โอ้ โอ้ยขี่ยากว่ะถนนที่นี่ยอมอ่ะ มึนมาก
ระหว่างที่ผมกำลังขี่หา street art ในเมืองนะครับ ผมก็ไปเจอน้องแมวกำลัง นั่งปลดทุกข์ครับผม <laughs> ผมก็เลยแวะทักทายน้องเขาซะหน่อย
จริงเหรอ
<laughs> ไม่ได้สนใจ street art เลย
เออนี่แหละ street art ของเมืองตรังเลย
ครับ
ผมขับไปสักพักผมก็เจอกับไอติม มีสวย มีสวยนะมันอ่านว่ามีสวย
นะ โดนไอติมมันอ่านว่าอะไรนะ
ผม ไม่รู้อ่ะมันเป็นไอติมจากจีนใช่ไหมที่เข้ามาเปิดอ่ะ
มีสวย มีสวย
เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หรืออะไรนะครับผม
หยอก
ได้ลอง
หา
กินครั้งแรก
เอ
ก็ราคามันก็ถูกดีครับ รถมาตั้งนานครับไม่ได้จบที่ชมเมือง ครับจบที่กินไอติมครับผม
I don't know ครับผม น่ากินดีนะ
แล้ว <laughs> ก็กลับบ้านพักครับเอ้ยกลับโรงแรมสิ
ดูแล้ว 15 บาทเอง
ที่ผมพักนะครับก็
นี่เราไปกันต่อ
ชื่อเขาก็คือ To Be Cozy Hotel นะครับ
<laughs>
มันเป็นโฮสเทลครับ
อ๋อซื้ออยู่ต้องตังค์ก่อน
ผมจ่ายไปก็คือประมาณ400นิดๆไม่ถึง 500 ครับ
จอดรถที่นี่ได้นี่นะ
ก็ได้ของครบทุกอย่างเลยนะ มีทั้งไดร์เป่าผม มีทั้งกาต้มน้ำร้อนสำหรับ biker ผมว่า <laughs> สะดวกดีนะ
เดินทางกันละ
วันนี้ก็คือวันกลับของผมนะครับ แต่ว่า
กลับภูเก็ตกันครับ
ด้วยความที่ผมเดินทางตอนกลางคืนมาครับ
มันร้อน
อันนี้เป็นการเดินทางกลางคืนครั้งแรกแล้วผมดันติดใจมัน
ขี่ก็ดัน
เวลากลับผมก็เลยอยากกลับตอนกลางคืนบ้าง มันกลายเป็นว่าเดินทางตอนกลางคืนแล้ว มันรู้สึกดีมากเลยครับ มันไม่เหนื่อยอะไรเลย มากสุดมันก็คงแค่ปวดก้นนะครับ แต่มันไม่มีเพลียแดดแน่นอนครับ เวลานี้ผมก็เลยขี่ไปซื้อของฝากหาอะไรกินระหว่างทางไปเรื่อยๆนะ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านสวนสโลบา เฮ้ย ถ่วงเวลาตัวเองให้ได้กลับตอนกลางคืนนะเพราะว่า เดินทางตอนกลางคืนแล้วติดใจ
บรรยากาศร้านก็จะแบบ ดู ติดๆหน่อยครับผสมกับ คนรักต้นไม้อะไรเงี้ยแล้วก็มีความเป็นแคมปิ้งนิดๆด้วย
โอ้เย่ ข้าวไข่คนครับข้าวเด็กครับผม
ไข่ข้น
เฮ้ยไข่ข้นไข่ข้น พูดผิดทีเลย ไปเถอะ นี่นะ นี่โกโก้น้ำมะพร้าวอร่อยมากครับ โอ้โห มาที่นี่ลองสั่งดูนะ อร่อยโคตร เหมือนเมนูมะพร้าวโกโก้มะพร้าวนิวซีแลนด์ของเต่าบินเลย
กินข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขี่มาที่หาดเจ้าใหม่ครับ ขี่มั่วๆไปครับ ขี่ไปเรื่อยๆ ให้มันหมดเวลาให้มันมืดครับ แล้วก็มาเจอที่ที่หนึ่งคือตรงนี้ครับ มัน เห็นวิวเป็นพาโนรามาเลยครับ แล้ว ก็เอารถลงมาได้ แล้วเสร็จทีนี้ผมก็ ถ่ายรูปสิครับ เพราะมันวิวสวยมาก ก็ใช้เวลาที่นี่ไปชั่วโมงเลยครับ แต่แดดไม่ออกแล้วตอนที่ผมอยู่ เป็นอะไรที่ดีมาก
อ่ะ ชื่ออะไร ดำ
ถ่ายรูปกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กะว่าจะขับกลับเลยแต่ว่ามันยังมืดไม่พอผมก็เลยใช้เวลาดูความเรียบร้อยของรถทั้งหมดนะ
ลูกเสร็จแล้ว
ระหว่างนั้นก็ ลมพัดกล้องร่วงเลยครับ
กล้องลุ่งเลย
ก็จบกันไปแล้วครับกับคลิปตรังนะคราวหน้าจะไปที่ไหนก็ลองคิดดูก่อนว่าอะไรที่มันยังค้างคาใจแล้วยังไม่ได้พิชิตมันก็อาจจะเป็นนครก็ได้ผม ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่วันนี้ก็คือเป็นทริปที่เปิดประสบการณ์เดินทางตอนกลางคืนและตอนกลับตอนกลางคืนนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะสบายแต่ก็มีความอันตรายผสมอยู่ถ้าเกิดใครเดินทางตอนกลางคืนก็ระวังกันด้วยนะครับผมคิดว่ามันเดินทางสบายแล้วก็ประมาทใน เวลาเดียวกันมันก็ดูกันให้ดีอ่ะก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกันปลอดภัยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ